สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะครับไม่ต้องบอกกันชื่อ ไม่ต้องบอกกันรู้ ว่า ครูเล็ก หรือ ครูสุพัฒน์วัฒนธรรมนะครับนักเรียนจึงจำได้ไหม ที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ อะไรฮะ เวลาไง ถูกไหมฮะ ศตวรรษ สหัสวรรษ วิข้ามอะไรไปศตวรรษไง เรารู้แล้วนะครับความหมายเรารู้แล้วนะครับ และเราก็รู้แม้กระทั่งอะไรครับนักเรียนการแบ่งยุคสมัยใช่หรือไม่ครับทางประวัติศาสตร์ แล้ววันนี้ เราจะกลับไปไหมยุคหินเก่า ยุคหินใหม่ ยุคประวัติศาสตร์ แต่คุณครูว่าเราเรียนไปแล้วน่าจะเข้าใจเราต้องก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง พร้อมไหมครับเราจะเข้าสู่ยุคสมัย ที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย สมัยสุโขทัย เรามาดูครับนักเรียนพร้อมยัง พร้อมยังตั้งสติ นึก การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยนี่นะครับนักเรียน เป็นการแบ่ง ช่วงเวลา โดยกำหนดให้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ซึ่งแบ่งตามลักษณะของนักประวัติศาสตร์และ นักโบราณคดี ที่ได้ นะครับนักเรียน มาดูครับ สมัยประวัติศาสตร์ หมายถึง หมายถึงอะไร ยุคที่มนุษย์ เริ่มมีการใช้ตัวอักษร เห็นไหม บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ จากหลักฐานที่ค้นพบก็ได้แก่อะไรครับนักเรียน หลักศิลาจารึก มามาดูกันครับนักเรียนว่าการแบ่งยุคสมัยเนี่ย ตามอาณาจักรเนี่ย ได้มีการแบ่งยุคสมัยตามอาณาจักร ก็ได้แก่ อาณาจักร ทวารวดี นครปฐมเคยได้ยินชื่อไหม อาณาจักรละโว เห็นไหมละโวลพบุรี อาณาจักรตามพรลิง หรือตามพระละลิง นครศรีธรรมราช อาณาจักรศรีวิชัย สุราษฎร์ธานี อาณาจักรหริภุญชัยลำพูน มาดูครับนักเรียน การแบ่ง ยุคสมัยตามราชธานี เป็นการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ตามราชธานีของไทย เรียงความ ตามลำดับ เช่น สมัยสุโขทัยคือสมัยที่เราจะได้เรียนระดับชั้นป สี่ แล้วนี่ไง ต่อไปก็เป็นสมัยอยุธยา และก็สมัยธนบุรี สุดท้ายปัจจุบันนี้ก็คือและสมัยอะไรครับนักเรียน รัตนโกสินทร์ไง ถูกไหมครับ มาเริ่มแรกดูก่อนครับสมัยลพบุรี ในช่วงเวลาราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่เนี่ย อิทธิพลเนี่ยทางวัฒนธรรมเขมร นะครับนักเรียนจำไว้นะฮะเขมรเนี่ย เริ่มแพร่หลาย เข้ามาสู่พื้นที่ประเทศไทย ทางด้านภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย หลักฐานสำคัญนะครับนักเรียนที่ทำให้เรา ได้ชื่อว่า อำนาจทางการเมืองของเขมรเนี่ย เข้ามาสู่ดินแดนไทยก็คือ ศาสนสถาน ทั้งที่สร้างเนื่องในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู และศาสนาพุทธลัทธิมหายาน รวมทั้งจารึกหรือศิลาจารึกต่างๆเนี่ย ที่มีการระบุชื่อกษัตริย์เขมร ว่าเป็นผู้สร้างหรือมีส่วนเกี่ยวข้อง วัฒนธรรมเขมรที่แพร่ขยายเข้ามา ทำให้สังคมเมืองในยุคกึ่ง ก่อนประวัติศาสตร์ เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ เช่น การก่อสร้างบ้านเมืองมีแผนผังแตกต่างไปจากเดิม ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด อาณาจักรเขมร ได้เข้ามามีอำนาจในดินแดนไทยมากขึ้น ปรากฏโบราณสถาน ที่เกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมเขมรโดยเฉพาะ ในช่วงรัชสมัย ของพระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ด เกลือทั่ว ภาคอีสานของเราเนี่ย ลึกเข้ามาถึงภาคกลางและภาคตะวันตก โดยภาคกลางของประเทศไทยเนี่ย มีเมืองละโวหรือลพบุรี เฮ้ยจำได้ป่ะเมืองละโวเมืองลพบุรีคุณคุณเมืองที่มีลิงไง นั่นแหละครับ เป็นศูนย์กลางสำคัญที่ปรากฏหลักฐานทางสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมแบบนี้อยู่มาก ดังนั้น ในเวลาที่ผ่านมาจึงกำหนด ชื่อเรียกอายุของวัฒนธรรมที่พบในประเทศไทยว่า สมัยลพบุรี เห็นไหมครับ ลาพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ก็สลายลงโดยสิ้นเชิง ทั้งนี้สาเหตุเนื่องมาจาก การแพร่หลายเข้ามาของ พุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ และเมืองในภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยแถบลุ่มแม่น้ำยม เริ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้น สถาปัตยกรรมแบบวัฒนธรรมเขมร ที่พบในประเทศไทย ที่สำคัญก็ได้แก่ ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นต้น นะครับ มาสมัยสุโขทัย ดินแดนในเขตลุ่มแม่น้ำยมมีชุมชนอาศัยกันอย่างหนาแน่นเห็นไหมครับ ยาวนานมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ในศิลาจารึกวัดศรีชุม มีข้อความที่พอจะสรุปได้ว่า ประมาณปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมืองสุโขทัยเนี่ย มีกษัตริย์ปกครองทรงพระนามว่า พ่อขุนศรีนาวนำถุม เมื่อพระองค์สิ้นพระชนลง ขอมสบาดโขนลำโพง ได้เข้ามายึดครองสุโขทัย ต่อมาเมื่ออำนาจเขมรที่มีอยู่เหนือแถบ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทั้งตอนล่างและตอนบน เสื่อมลง พุทธศตวรรษที่สิบแปด พ่อขุนบางกลางหาง ขอโทษขอโทษ ไม่ใช่กลางหาง พ่อขุนบางกลางหาว ถ้าหางแล้วไม่ใช่หรอครับนักเรียน เจ้าเมืองบางยาง และ พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ได้ร่วมกันต่อสู้ขับไล่ขอมสบาดขนลำโพง จนสามารถรวบรวมดินแดนกลับคืนมาได้สำเร็จ ในปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ย สถาปนาขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง จำให้ดีนะครับทรงพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิต ขึ้นครองเมืองสุโขทัยซึ่งต่อมามีกษัตริย์ปกครองสืบทอดกันมาทั้งสิ้น สิบพระองค์ ต่อมาสมัยอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงรวบรวมเมืองต่างๆในที่ราบลุ่มภาคกลางเข้าด้วยกัน ประกอบด้วยเมืองลพบุรีเมืองสุพรรณบุรีและเมือง สรรคบุรี แล้วสถาปนาเมืองพระนครศรีอยุธยาขึ้นในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บริเวณ ที่ราบลุ่มภาคกลางอันมีแม่น้ำสำคัญสามสายไหลผ่าน คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการตั้งรับข้าศึกเห็นไหม และเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรกรรม เพาะปลูกข้าว กรุงศรีอยุธยาดำรงฐานะราชธานีของไทย เป็นศูนย์กลางทางการเมืองการปกครองการค้าและศิลปวัฒนธรรมในดินแดน ลุ่มเจ้าพระยา ยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีพระมหากษัตริย์ครองสืบต่อกันมาทั้งสิ้น สิบสาม พระองค์ เออ ไม่ใช่สิครับ สิบสาม พระองค์นั้นมันน้อยไป อยุธยามี ทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์เยอะไหม ไม่ใช่ สิบสาม ครับ นะ มาดูธนบุรีนี่ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่ากรุงศรีอยุธยาจึงอยู่ในสภาพจลาจล บ้านเมืองแตกแยกออกเป็นก๊กเป็นเหล่ามีชุมนุมที่คิดจะรวบรวมผู้คนเพื่อกอบกู้เอกราชถึงหกชุมนุมก็ได้แก่ ชุมนุมเจ้าพิษณุโลกชุมนุมเจ้าพระฝาง ชุมนุมสุกี้พระนายกองชุมนุมเจ้าพิมายชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชและชุมนุมพระเจ้าตาก ซึ่งต่อมา ชุมนุมพระเจ้าตากเป็นกลุ่มกำลังสำคัญ ที่สามารถกอบกู้เอกราชได้สำเร็จ โดยตีค่ายโพสามต้นแตก เห็นไหมแล้วก็ขับไล่พม่าออกไปได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเห็นไหมครับกอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ทรงปราบดาภิเษก ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์และโปรดเกล้าให้ปรับปรุง เมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา สถาปนาขึ้นเป็นราชธานี เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว ต่อมาสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จ ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่ง พระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า โปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีมาตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับกรุงธนบุรี การสร้างพระนครเริ่มขึ้น ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบหก เมื่อสร้างสำเร็จในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด โดยพระราชทานนามว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ เป็นศูนย์กลางการปกครองของประเทศที่เจริญรุ่งเรือง มีพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ปกครองประเทศ มาจนถึงปัจจุบันจำนวน เท่าไหร่ สิบพระองค์ มาดูฮะ แบ่งยุคสมัยตามพระราชวงศ์เป็นการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ตามพระราชวงศ์ เช่น พระราชวงศ์พระร่วง ของอาณาจักรสุโขทัย ราชวงศ์อู่ทอง สมัยราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมัยราชวงศ์สุโขทัย สมัยราชวงศ์ปราสาททอง สมัยราชวงศ์บ้านภูหลวง โดยทั้งหมดเนี่ย เป็นชื่อพระราชวงศ์ที่ครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ในสมัยอยุธยา ราชวงศ์จักรีก็ในสมัย รัตนโกสินทร์มาดูฮะแบ่งยุคตาม สมัย รัชกาล เป็นการแบ่งยุคสมัยในช่วงเวลาที่พระมหากษัตริย์พระองค์นั้นครองราชย์อยู่ก็ได้แก่ รัชสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การแบ่งยุคสมัยตามระบอบการเมืองการปกครองก็ได้แก่ สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์และสมัยประชาธิปไตย โดยถือเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเส้นแบ่งยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก จาก จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เข้าสู่ระบอบ ประชาธิปไตย เป็นไงครับนักเรียน ยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย เห็นหรือยังครับนักเรียน เริ่ม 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 ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาอยุธยาธนบุรี และก็มารัตนโกสินทร์ เป็นไงครับ นักเรียน น่าจะเรียนรู้นะครับเพราะเราไม่ได้เข้าไปสู่ ยุคหินเก่าหินใหม่แล้วนี่เห็นไหมฮะมันเป็นยุคที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย เห็นไหมตามสมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์ อย่างน้อยๆนักเรียนก็ พอที่จะ หรือ สนุกกับการได้รับรู้ข้อมูลแต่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  แต่ยังมีเรื่องติดขัด ไปไปไหนฮะไปดูในใบความรู้ของเราได้นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมสุดท้ายก็อย่าลืมทำไมครับนักเรียน ทำใบกิจกรรมนะครับนักเรียน แล้วก็ส่งมาตามวันเวลาที่กำหนดนะครับนักเรียน เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งจบ อย่าออกไปไหน โรคระบาดยังมีอยู่เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้าน ศึกษาข้อมูลท่องเที่ยวไปในอินเทอร์เน็ตของเรานะครับคุณครูเป็นห่วงนะความปลอดภัยของนักเรียนนะครับลูก เพราะฉะนั้น พบกันใหม่ฮะ ชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ